อันนี้คือเป็นไก่นะคะ เอ่อส่วนเครื่องนี้คือแบบอยากบอกว่าคือแพรใช้เครื่องมาแบบเยอะมากอะ แล้วแบบ ไม่เคยมีเครื่องไหนแบบว่าใช้ทนแล้วละเอียดเท่าเครื่องนี้มาก่อนเลยค่ะ ยอมรับว่าใช้ดีมากๆจริงๆ อันนี้คือไก่ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เราจะปั่น ด้วย นม แล้วเสียงค่อนข้างเบามากเลยค่ะ เครื่องนี้คือจริงๆชอบมาก อันนี้คือแบบเป็น เป็นสิ่งที่ได้มานะคะ จะมีความแบบละเอียดมากมากๆด้วยค่ะ